ร้อนเหลือเกิน
หวินเจิง วันนี้เป็นวันเกิดของแกนะ พ่อมีของขวัญชิ้นใหญ่ให้แกด้วย จะทำให้แกเป็นผู้ชายอย่างเต็มตัว
พวกคุณใส่อะไรลงไปในชากันแน่
อินเจิง ลูกโตแล้วนะ ถึงเวลามีทายาทให้ตระกูลเซียวได้แล้ว <laughs> สิ่งพวกนี้เตรียมไว้ให้ลูกของลูกทั้งนั้น ชอบไหม
หวินเจิง ตระกูลเซียวมีทายาทเพียงคนเดียวต่อรุ่น หน้าที่สืบสกุลอยู่ที่แกแล้วนะ
พวกคุณใส่อะไร ลงไปในชากัน
หวินเจิง แกดูสิ นี่คือสิ่งที่พ่อทำให้ลูกชายก็คือปืนไม้สำหรับหลาน เป็นไงบ้าง ฝีมือพ่อไม่เลวใช่ไหมฮะ <laughs> เฮ้ย
คุณชาย ท่านผู้บัญชาการพวกเราไปกันเถอะค่ะ ที่นี่ปล่อยให้สาวๆจัดการก็พอแล้ว
<laughs> ฟังให้ดีทุกคน ดูแลให้ดี ใครที่ท้องทายาทตระกูลเซียว ฉันให้รางวัลใหญ่เลย
พ่อ ผม
หวินเจิง ตอนฉันหนุ่มๆไม่ได้โชคดีแบบแกที่ได้อะไรแบบนี้ ตั้งใจให้เต็มที่ล่ะฮะ
เฮ้ย
<laughs> มาโถเฮ้ยไอ้ลูกคนนี้
คุณชาย
คุณชาย
คุณชายคะ
ไม่พ้น เอ้ย
คุณชาย คุณชาย
แม่ หนูเก็บเงินค่ายาได้ครบแล้ว พรุ่งนี้หนูจะได้กลับบ้านแล้วนะ ไม่ต้องอยู่ที่นี่ทนทุกข์ในที่กินเลือดกินเนื้อแบบนี้อีกต่อไปแล้ว30 ปี เก็บได้แค่นี้เอง
เฮ้ย เฮ้ย ฮะ
คุณเป็นใคร
ช่วยผมด้วย
เจ็บเหลือเกิน ปวดหัวจัง ยังไม่ได้แต่งงาน ถ้าเสียความบริสุทธิ์ไป ต้องถูกลงโทษจับใส่กรงไม้ถ่วงน้ำ จบแล้ว คราวนี้จบเหตุแล้ว
อืม อืม <laughs> เธอชื่ออะไรเหรอ ฉันจะรับผิดชอบเธอเองนะ ฮะ ผู้หมวดลีผู้หญิงเมื่อคืนคือใคร?
ดูนี่สิ อันนี้เป็นไงบ้าง <laughs> อืม
ไม่เลวนะ
<laughs> อยู่ตรงนี้เลย หวินเจิง ฉันทำไว้ให้หลานในอนาคต เมื่อไหร่ฉันจะได้อุ้มหลานสักทีอะ
น่าเบื่อ
แกอายุ 26 แล้ว เมื่อไหร่แกจะมีเมียมีครอบครัว
พ่อ เรื่องแต่งงานเอาไว้ทีหลัง
อินเจิง อย่าหาว่าท่านผู้บัญชาการใจร้อนเลย ข้างนอกลือกันว่าลูกน่ะไม่สนใจผู้หญิง
ไอ้บ้าเอ้ย ใครมันพูดวะ
อุ๊ย
เดี๋ยวฉันยิงให้ตายเลย
อุ๊ย
อี้
ท่านผู้บัญชาการใจเย็นก่อนเถอะค่ะ มันไม่คุ้มที่จะโกรธเพราะคำพูดพวกนี้หรอกใช่ค่ะ ท่านผู้บัญชาการ ปากอยู่ที่คนอื่น เราห้ามไม่ได้ เราควรรีบหาผู้หญิงที่เหมาะสมให้อินเจิง ใช่ใช่ให้อินเจิงเข้าห้องหอคืนนี้เลย จะได้มีลูกชายตัวโตๆ
พ่อ ผู้หญิงทุกคนที่จัดมาให้ ผมไม่สนใจหรอก
หวินเจิง นี่แก อย่าบอกนะว่าจริง ๆ แล้วแก
พ่อ ผมมีงานที่สำคัญ ไม่มีเวลามาเล่นด้วย
หวินเจิง ทายาทเซียวของเรามีทายาทเพียงรุ่นละคน แกไม่แต่งงานมีลูกตระกูลเซียว ก็คงสิ้นสกุลแล้ว
เอ้ยใช่แล้วอินเจิง คนทั้งบ้านนี้ก็ฝากความหวังไว้กับลูกทั้งนั้น ถ้าลูกมีลูกนะ พวกเราในฐานะแม่ๆถึงจะมีความหวัง ถึงจะมีที่พึ่ง
ใบหน้านั่นพร่ามัวจะมองไม่เห็น เธอเป็นใครกันแน่ และอยู่ที่ไหนกันแน่ เอาละ เรื่องแต่งงาน เอาไว้ทีหลัง
ที่หลังอะไรอะพ่อแกอายุ18ก็แต่งงานแล้ว หวินเจิง
โอ๊ย
แกกลับมานี่เดี๋ยวนี้เลย เซียวหวินเจิง เฮ้ย
โอ๊ย
โถ่เอ้ยฉันลงแรงทำตั้งนาน ยังไม่มีหลานให้ฉันสักคนเลย แล้วจะมีประโยชน์อะไร
โอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ย
มา
อืม ตรงนั้นมีศาลาด้วยล่ะ
ลงบันไดไป
ดูสิครับ
ช้าๆหน่อยนะ
อืม
อืม
<laughs> อืม
มา
อืม
ไอ้หยาลูกเขยที่แสนดี
อืม
อืม
<laughs> แม่คิดถึงเธอมากเลย
ลูกสาวสุดที่รักเหยาเหยารอพวกเธอมาตั้งนานแล้ว
ใช่แล้ว ไปไปไป
มามามา
คุณท่านคะคุณท่าน เป็นหลินซิ่วหลาดคนไร้ยางอายนั่น ลูกสาวของเราเหยาเหยาได้แต่งเข้าบ้านของท่านผู้บัญชาการบ้านเราก็ยังมีหน้ามีตาอยู่บ้างนะ คนอย่างเธอกลับบ้านมาก็มีแต่จะทำให้พวกเราหน้าอับอาย
อย่าพูดถึงเธอแค่จะถือรองเท้าเหยาๆยังไม่ควรเลย
พ่ออย่างเธอจะถือรองเท้าให้หนูได้เหรอหนูรังเกียจที่มือเธอสกปรก
พ่อตาครับ ต้องคอยดูแลควบคุมเธอดีๆนะช่วงนี้ถ้าผู้บัญชาการเข้มงวดความประพฤติสตรีผู้หญิงที่มีข้อบกพร่องเรื่องนี้อาจจะถูกจับเข้าคุกกันหมดอย่าพาพวกเราเดือดร้อนไปด้วย
ได้ได้ <laughs> หลินซิ่วหลาน มานี่เลย
แม่อย่าไปเลยครับ
ไม่ต้องกลัว
นางคนหน้าเงิน ไร้ยางอายขยะเหม็นเน่า พาไอ้สกปรกสองคนนี้มา อยากให้ทุกคนรู้เรื่องไงว่าตระกูลหลินของฉันมีคนไร้ยางอายแบบแก
คุณตาอย่าตีแม่เลยนะครับ
ผู้หญิงหน้าไม่อายแบบนี้ตายไปซะก็ดีพวกแกสองคนด้วยสมควรตาย
พ่อทุกอย่างเป็นความผิดของหนูเอง ตีหนูคนเดียวก็พออย่าทำให้เด็กๆกลัวสิ
ดูเหยาๆแต่งงานกับผู้ชายคนนั้น นั่นคนจากบ้านท่านผู้บัญชาการยกระดับศักดิ์ศรีวงศ์ตระกูลอยู่ในหมู่บ้านนี้ได้เป็นหน้าเป็นตาของหมู่บ้านแล้วแกล่ะ ยังไม่ได้แต่งงานก็ท้องฉันต้องอับอายเพราะว่าแก
ก็แค่คนคุมเตาทำกับข้าวเท่านั้น
หน่อยพวกสกปรกอย่างแกเนี่ยจะไปรู้อะไรฮะ ถึงแม้จะเป็นหมาในบ้านของท่านผู้บัญชาการแต่ก็มีท่านผู้บัญชาการคอยคุ้มครองดูแลอยู่แล้วแกล่ะไอเด็กแสบ
ถ้าหายอยู่ที่บ้านผู้บัญชาการได้50 เหรียญต่อเดือน50 เหรียญเงินเลยนะพวกแกเคยเห็นเงินเท่านี้ไหมล่ะ
พ่อแม่จะไปพูดกับเธอให้เหนื่อยทำไม
ใช่เลย <laughs> ฉันฟังลูกสาวคนโปกเหยาๆอยู่แล้วพวกสินค้าที่ขาดทุนเนี่ยไม่คุ้มค่าจะเสียคำพูดด้วยหรอก ดูเหยาๆของฉันเป็นตัวอย่างทั้งฉลาดและสะอาดและยังแต่งงานกับต้าไห่ ต่อจากนี้พวกเราจะได้มีชีวิตดีขึ้น
ใช่เลยใช่เลย
เอ้ย
ต้าไห่กับเหยาเหยานะคนแบบพวกแกไม่คู่ควรจะมาเปรียบเทียบชาตินี้หรือชาติหน้ายังไงก็ไต่ไม่ถึงหรอก
แม่ผมก็ไม่ได้ด้อยกว่าใครคนไหนหรอกนะ
นี่แก
ลูกชายแกกล้าดูถูกต้าไห่แกสอนลูกใช่ไหมแกสอนลูกแบบนั้นใช่ไหม ฉันจะตีแกให้ตายเลย
แม่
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 ห้ามตีแม่หนูนะ
แม่ไม่เป็นไรใช่ไหมตีผู้หญิงถือว่าเก่งตรงไหนถ้ามีปัญหาจริงก็มาตีผมสิ แม่ต้องโทษผมผมทำให้แม่เดือดร้อน
ไอเด็กสารเลวแกกล้าท้าทายเหรอฉันจะตีแกให้ตายเลย
พ่อ หนูขอร้องล่ะอย่าตีลูกหนูเลย
เฮ้ย
หยุดเดี๋ยวนี้
อย่าตีเขานะ
หยุดเดี๋ยวนี้
ใครกล้ามายุ่งเรื่องครอบครัวเรา
ผู้หมวดหลี ลมอะไรพัดคุณมาถึงนี่ได้ครับ
ผู้หมวดหลี่มาเยือนถึงที่ขอโทษที่ไม่ได้ออกไปต้อนรับนะคะ
<laughs> กลางวันแสกๆ พวกคุณกำลังทำอะไรกัน
ผู้หมวดหลี่พี่สาวของฉันคนนี้น่ะไม่รู้จักอายเธอตั้งท้องทั้งที่ยังไม่ได้แต่งงานขาดคุณธรรมของสตรีพ่อฉันกำลังสั่งสอนเธออยู่
ใช่แล้วค่ะ
ปานรูปดอกไหม
ไปหาผู้หญิงที่มีปานี้ตรงข้อมือมาให้ฉัน
รับทราบครับ เธอคนนี้แหละใช่แน่นอน คุณไม่เป็นอะไรนะ คุณบาดเจ็บนี่
ฉันไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> ผู้มลีคือว่าผู้หญิงคนนี้เป็นตัวซวยดุงซวยติดตัวใครเข้าใกล้ก็ซวยไปด้วยพยายามอยู่ห่างเธอไว้ดีกว่าเดี๋ยวจะซวยเพราะเธอเอาปาก
คุณลุงครับพวกเขาพากันรังแกแม่ของผมขอร้องคุณลุงช่วยแม่ผมทีช่วยแม่ผมด้วยครับขอร้องแล้วครับคุณหมอขอร้องแล้วครับช่วยแม่ผมทีช่วยแม่ผมด้วยครับ
คุณชาย
คุณชาย
อ๋อ
คุณชาย ผู้หมวดหลีครับคุณชายอยู่ไหนเหรอ
คุณชายอยู่ไหนเหรอ
แม่ทำไมเขาถึงทำความเคารพผมล่ะ
พระเจ้า นี่ฉันตาฝาดไปหรือเปล่า ทำไมถึงได้เห็นคุณชายตอนเด็กล่ะ
คุณชายอยู่ที่ไหนกันแน่ผู้หมวดลี
ผู้หมวดลีผู้หญิงคนนี้น่ะเธอเป็นพี่สาวภรรยาผมปีนี้อายุ36ไม่รู้ไปยุ่งกับผู้ชายคนไหนถึงมีลูกสองคนนี้ออกมา36เธออายุมากขนาดนี้งั้นคุณชายน่าจะไม่สนใจผู้หญิงคนนี้หรอกแต่เด็กคนนี้เหมือนคุณชายไม่มีผิดยังไงก็ช่างพาไปให้คุณชายดูด้วยตัวเองก่อน พรุ่งนี้งานวันเกิดของคุณชาย ท่านผู้บัญชาการมีคำสั่งให้เด็กทั้งเมืองสามารถเข้าไปในคฤหาสน์ได้เพื่อลงอวยพรวันเกิดคุณชายเพื่อความเป็นสิริมงคล พาพวกเขาไปด้วย ผู้หมวดลีทำแบบนี้ไม่ได้เด็ดขาดสาวแม่ลูกนี่สกปรกมากโดยเฉพาะผู้หญิงคนนั้นเป็นผู้หญิงสามสอนตัวซวยชัดๆถ้าไปล่วงเกินผู้บัญชาการเข้าเขารับผิดชอบไม่ไหวหรอกสงสัยในการตัดสินใจของฉันเหรอไม่ผมไม่กล้าสงสัยครับผมไม่มีข้อโต้แย้งทุกอย่างให้ผู้หมวดลีเป็นคนตัดสินเลยครับ
เออใช่ครับ
เฮ้ยหลี่จง
อยู่นี่ครับคุณชาย
เราต้องหาต่อหาให้ทั่วยังไงก็ต้องหาเธอให้เจอ
คุณชายครับเมื่อวานผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ข้อมือมีปลารูปดอกเหมยแต่น่าเสียดายเธอบาดเจ็บเลยดูไม่ชัด
เธออยู่ไหนรีบบอกมา
วันนี้เธอก็จะไปที่คฤหาสน์ครับไปร่วมงานวันเกิดของคุณ
รีบกลับไปที่คฤหาสน์
คุณชายพวกเขานั่นแหละครับ พ่อรักฉันฉันก็รักพ่อพ่อรักฉันฉันก็รักพ่อ
มีความสุข
เหลือเกินมีความสุขเหลือเกิน
พ่อมีเพียงคนเดียวแหละเรามีพี่น้องหลาย
หยุดรถ เร็วเข้า
มีความสุขเหลือเกินมีความสุขเหลือเกินคุณพ่อรักฉันคุณพ่อรักฉันมีความสุขเหลือเกินมีความสุขเหลือเกินพ่อมีเพียงคนเดียวแหละเรามีพี่น้องหลายคนมีความสุขเหลือเกิน
นี่กำลังทำอะไรกันอยู่
สุขเหลือเกินดีมากร้องได้ดีมาก
พ่อมีเพียงคนเดียวมีความสุขเหลือเกิน
ร้องให้ดังๆหน่อยฉันอยากฟัง
พ่อรักฉันฉันก็รักพ่อฉันก็รักพ่อมีความสุขเหลือเกิน
พ่อ คราวนี้ทำบ้าอะไร
หวินเจิง นี่คือสิ่งที่ฉันแต่งเป็นเพลงกล่อมเด็กไว้ให้หลานในอนาคตอ่ะพ่อไหม
พ่อ วันๆพ่อเอาแต่โวยวายอยากจะมีหลานพ่ออยากให้คนทั้งเมืองมาหัวเราะเยาะผมหรือไง
แกอายุ26แล้วนะไม่แต่งงานเดี๋ยวคนทั้งเมืองก็หัวเราะเยาะ แกต้องแต่งงานมีลูกให้ฉันเดี๋ยวนี้ตอนนี้ทันที
พ่อเรื่องแบบนี้ต้องดูโชคชะตาสิ
เหลวไหล โชคชะตามันจะทำให้ฉันได้อุ้มหลานหรือยังไงฮะ
พ่อ นี่พ่อกำลังหาเรื่องนะ
โอ้ยโธ่ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของฉันเจ้าตัวแสบแค่แกมีลูกชายตัวโตๆให้ฉันสักคนต่อไปนี้ฉันจะเรียกแกว่าพ่อเลยก็ได้
คุยไม่รู้เรื่องจริงๆ
ไอ้อากตัญญูแกอยากให้ฉันโมโหจนตายหรือไง
แม่พวกเขาทะเลาะกันทำไมคะ อย่าพูดอะไรสิลูก
เจ้าเด็กแสบกลับบ้านกับฉันเดี๋ยวนี้
พ่อรักฉัน
ฉันก็รักพ่อฉันก็รักพ่อ
จริงๆแล้วพ่อของเด็กสองคนนี้คือใครกันแน่ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นแค่ทหารชั้นผู้น้อยอย่างน้อยเด็กสองคนนี้ก็ไม่ต้องถูกด่าทอทุกวันเป็นลูกไม่มีพ่อและไม่ต้องทนลำบากไปกับฉัน
ว้าว แม่ที่นี่ของกินเต็มไปหมดเลยคึกคักยิ่งกว่าช่วงตรุษจีนซะอีก น้องสาวนี่ขนมหวานที่เธอชอบที่สุด
กินช้าๆระวังติดคอนะ
แม่แม่ก็กินบ้างสิครับ พวกแกสามคนเป็นผีตายอดตายอยากหรือไง พวกแกสามตัวนี่มันชั้นต่ำจริงๆเกิดจากผีตายอดตายอยากหรือไง
นี่ใครกัน ทำท่าทางเอะอะใหญ่โตกดอะไรนักหนา
ไม่รู้เหมือนกัน
สภาพจนๆแบบนี้ของพวกแกน่ะมองแล้วมันน่ารังเกียจจริงๆ
คุณท่านคะ ถ้าท่านผู้บัญชาการรู้ว่านางนี่พาเด็กสองคนนี้มาทำสกปรกในงานเลี้ยง พวกเราจะต้องซวยกันหมด อาจจะตายกันได้นะคะ
พ่อรีบตัดความสัมพันธ์กับเธอเถอะนะอย่าให้เธอลากพวกเราซวยไปด้วย
ได้
พ่อตาครับถ้าเธอทำให้ผมโดนท่านผู้บัญชาการลงโทษผมไม่เอาพวกคุณไว้แน่
ได้สิลูกเขยที่แสนดีไม่ต้องห่วงฉันจะลงโทษนะลูกสาวนี่ไม่ให้เธอลากไปซวย
พ่อ
อย่าเรียกฉันว่าพ่อ นี่แกกล้าพาเด็กสองคนนี้เข้ามาในงานเลี้ยงได้ยังไง แกอยากให้ฉันโดนลงโทษเหรอ
ท่านผู้บัญชาการมาถึงแล
ฮะเฮ้ย
้ว
ท่านผู้บัญชาการมาแล้ว
มาแล้วอ่ะ
อุ๊ย
ท่านผู้บัญชาการ ท่านผู้บัญชาการผู้น้อยหลินหยวนเต๋อมีเรื่องอื้อฉาวจะรายงาน ลูกสาวหน้าด้านหลินซิ่วหลาน มีลูกก่อนแต่งทำลายศีลธรรมวันนี้เธอยังกล้าพาเด็กสองคนนี้เข้ามางานเลี้ยงวันเกิด ไม่เกี่ยวอะไรกับผมทั้งนั้นเลยนะท่านผู้บัญชาการโปรดตรวจสอบที
ใช่ค่ะไอ้พวกบ้านนอก3คนนี้ไม่เกี่ยวข้องกับพวกเราเลยนะคะ
ใช่ใช่
หลินซิ่วหลาน แม่ของเธอก็ตายเพราะเธอนั่นแหละ
เธอคือกาลกินีใครเข้าใกล้ก็สวย
จริงเหรอ
จริงเหรอเนี่ย
น่ากลัวมากเลยอย่าไปใกล้นะลูกนะ
อย่าไปเข้าใกล้นะ ถอยออกมาเร็ว
ที่น่าขยะแขยง
อะไรเนี่ย
อะไรนะ โอ้ยหนึ่งตัวซวยแบบนี้ยังกล้ามางานวันเกิดของคุณชายอินเจิงอีกโอ้ยมัวทำอะไรอยู่ไล่พวกตัวซวย3คนนี้ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
บัดซบเอ้ยวันนี้เป็นงานวันเกิดของลูกชายฉันพวกแก ตั้งใจจะกวนประสาทฉันใช่ไหมใครก็ได้เอาออกไปที
เอ้ยเอ้ยปล่อยนะเอ้ยปล่อยแม่นะเอ้ยปล่อยนะเอ้ยปล่อยแม่เราไป
ปล่อยแม่นะ ปล่อยแม่ฉันถูกใส่ร้าย
เอ้ยปล่อยนะ
ปล่อยฉันนะ ท่านผู้บัญชาการเด็กสองคนนี้ไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อ
ปล่อยแม่นะ
ตัวสวยสิ้นดี
ตอนนี้ท่านผู้บัญชาการกำลังตรวจเข้มเรื่องศีลธรรมสตรีแกยังกล้าทำผิดท้าทายนี่ไม่เห็นหัวท่านเลยใช่ไหม
แม่ครับ
แม่ แม่ครับ
ฉันถูกใส่ร้ายฉันถูกใส่ร้ายจริงๆ
เธอก็น่าสงสารอยู่นะ พูดมาเถอะ ชู้ของเธอเป็นใครให้เขาออกมารับผิดบางทีท่านผู้บัญชาการอาจจะไว้ชีวิตเธอ คุณกล้ารังแกแม่ผมผมจะขอสู้ตายกับคุณ
ถอยไป กลับเข้าห้องไปซะ
คุณกล้ารังแกแม่ผมผมจะขอสู้ตายกับคุณสู้ตายสู้ตาย
หวินเจิง
คุณจำผิดคนแล้วฟังให้ดีนะผมชื่อหลินโย่เฉินโย่ที่แปลว่าคุ้มครองเฉินมาจากหมู่ดาว
เหมือน นี่โคตรเหมือนเลยอ่ะ เหมือนหวินเจิงตอนเด็กเป๊ะเลย
จำไว้ให้ดีแล้วอย่าเรียกผิดอีกล่ะ เฮ้ย
เฉินเฉินอย่าพูดมั่ว
อาจเป็นเพราะฉันอยากได้หลานมากเกินไปบ้าชะมัดเลย มองใครก็เหมือนหวินเจิงตอนเด็กไปหมดเลย เธอคือลูกสาวของนายเหรอท่านผู้บัญชาการ กระผมสมควรตายเป็นเพราะผมสั่งสอนลูกไม่ดี สั่งสอนลูกไม่ดีเหรอ โอ้ย
โอ๊ยโอ๊ยตายแล้ว
คุณท่าน
สั่งสอนลูกไม่ดีเหรอ ทำลายชื่อเสียงลากออกไปเฆี่ยน30 ครั้ง ท่านผู้บัญชาการไว้ชีวิตผมด้วยไม่เกี่ยวกับผมเลย
เรื่องนี้ฉันทำเองรับผิดชอบเองถ้าจะลงโทษก็ลงโทษฉันไม่เกี่ยวกับพ่อของฉัน
ดีมากดีจริงๆมีความกล้าแบบนี้ฉันชอบ ลูกสาวไม่ถูกสั่งสอนเป็นความผิดพ่อเอาออกไปเฆี่ยนท่านผู้บัญชาการโทษนี้ไม่ยุติธรรมเลย คนที่สมควรโดนลงโทษคือไอ้คนนั้นต่างหาก ไอ้ชู้คนนั้นน่ะ แล้วชู้อยู่ไหนเรียกมารับโทษ
ผู้ชายคนนั้น
พูดมาซิ ชู้คนนั้นอยู่ไหน เขาเป็นใคร
แกพูดมาสิ แกจะลากพวกเราทั้งบ้านไปตายแทนแกได้ไง
รีบพูดมาชู้กับใครกันแน่
พูดมา
ฉันไม่รู้จริงๆว่าเขาเป็นใคร
เฮ้ย นางผู้หญิงไร้ยางอายถึงขนาดนี้แล้วแกจะปกป้องมันอีกเหรอเชื่อไหมว่าฉันจะตีแกให้ตายนะฮะ
เฮ้ยห้ามตีแม่ผมนะ
ฉัน
แล้วก็พ่อของผมไม่ใช่ชายชู้เขาคือวีรบุรุษผู้ปกป้องประเทศ
อ๋อ วีรบุรุษเหรอ
ใช่ พ่อของผมคือวีรบุรุษรอเขากลับมาจากสงครามก่อนเถอะ
วีรบุรุษ ถ้าเขาเป็นวีรบุรุษจริงๆทำไมถึงทิ้งเธอได้ลงคอยังปกป้องเมียกับลูกไม่ได้เลยจะเป็นวีรบุรุษอะไรกันฉันว่านะเขาน่ะก็เป็นแค่คนขี้ขลาด
ห้ามด่าพ่อของผมนะ
ห้ามด่าเหรอ ไม่มีแม้แต่ใบทะเบียนสมรสสักฉบับหาอาหารอิ่มๆให้เธอกับลูกไม่ได้ เขาไม่ใช่คนขี้ขลาดถ้าไม่ใช่คนขี้ขลาดแล้วจะเป็นอะไร
คุณพูดมั่วคุณต่างหากที่ขี้ขลาดขี้ขลาด
พูดว่าไงนะเย้ย ใจเย็นครับใจเย็น
ท่านผู้บัญชาการโปรดใจเย็นก่อนท่านผู้บัญชาการโปรด
ท่านผู้บัญชาการโปรดใจเย็นก่อน
เอ้ยขอร้องท่านผู้บัญชาการโปรดไว้ชีวิตด้วยเถอะค่ะท่านผู้บัญชาการโปรดเมตตาด้วย
ใจเย็นก่อน
แม่นี่ผมพูดผิดตรงไหนกัน
แม่ พี่ชายน่ากลัวมากเลย
ในโลกนี้ ยังไม่มีใครกล้าพูดว่าฉันเป็นคนขี้ขลาดเลย
ท่านผู้บัญชาการโปรดเมตตาด้วยค่ะเด็กปากตรงปากไว ท่านเป็นผู้ใหญ่ใจกว้างขอท่านเมตตาอย่าเอาโทษพวกเราด้วยไว้ชีวิตด้วยไว้ชีวิตด้วยเถอะค่ะ ท่านผู้บัญชาการโปรดเมตตาด้วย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 
แม่ไม่ต้องคำนับแล้วผมไม่ได้พูดผิดเขาด่าว่าพ่อผมเป็นคนขี้ขลาดทำไมผมจะด่าเขาคืนไม่ได้ล่ะ
เฉินเฉินลูกหยุดพูดนะคุกเข่าลงซะคุกเข่า ท่านผู้บัญชาการโปรดเมตตา
ไหนพูดอีกทีสิ ว่าใครเป็นคนขี้ขลาด
ท่านผู้บัญชาการคะจะโกรธเด็กไปทำไมกันปล่อยให้เราสองพี่น้องจัดการเองรับรองได้ว่าจะช่วยระบายโทสะให้เองค่ะ ล่วงเกินท่านผู้บัญชาการมีโทษถึงตายจับตัวไว้แล้วเฆี่ยนให้หนัก
ครับ
ท่านผู้บัญชาการผมจะลงมือเอง เพื่อให้ท่านหายโกรธ เฮ้ยกล้าล่วงเกินท่านแกอยากตายหรือไง
อย่าตีแม่นะ
หุบปาก
อย่าตีแม่นะผมไม่อภัยคุณแน่
เป็นเพราะแม่เองที่ทำให้ลูกกับน้องต้องเดือดร้อนเป็นเพราะแม่ที่ไร้ความสามารถแม่ไม่มีความสามารถจะปกป้องพวกลูกได้แม่ขอโทษนะ
แม่ครับอย่าตีแม่ผมเลยนะอย่าตีแม่ผม
เป็นเพราะแม่ที่ทำให้ลูกกับน้องต้องลำบาก
ผมเป็นคนด่าคุณเอง ถ้าจะตีก็ตีผมสิเรื่องนี้น่ะไม่เกี่ยวกับแม่ผมสักหน่อย
เด็กนี่ช่างกตัญญูจริงๆเลย ถ้าหวินเจิงกตัญญูได้ครึ่งหนึ่งของเขาฉันคงได้อุ้มหลานไปตั้งนานแล้วไอเด็กสารเลวแกกล้าเถียงเหรอฉันจะตีแม่แกนี่แหละ
จะผิดสักกี่ครั้งก็เป็นความผิดของผมเองถ้าจะตีก็ตีผมอย่ามาตีแม่ผม
ไอเด็กนี่ถ้าฉันไม่ตีแกให้ตายก็ให้มันรู้ไป
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
หนูขอร้องพ่อล่ะขอร้องล่ะค่ะอย่าตีลูกหนูเลยหนูขอร้องจริงๆนะ ลูกแม่ลูกแม่
อย่าตีแม่นะอย่าตีแม่ผม
ไอเด็กนี่เขายังพอมีความกล้าหาญอยู่บ้างถ้าเขาเป็นหลานฉันก็คงดี แต่กล้ามาด่าฉันก็ต้องสั่งสอนสักหน่อยจะได้ไม่เหลิง
การล่วงเกินท่านผู้บัญชาการนี่ลูกแม่ก็ชดใช้ไม่ได้ตีต่อไป แม่ครับอย่าตีแม่นะ
ฉัน แม่
แม่ครับแม่
แม่อย่าเข้ามา
แม่ครับ
ฉันจะฆ่าแก
แม่ครับแม่
ขอร้องล่ะปล่อยลูกฉันไปเถอะ
แม่ครับ แม่ครับปล่อยแม่นะ
โอ้ย
ผมทำผมก็ต้องรับผิดเอง จะตีก็ตีผมสิจะตีก็ตีผมสิอย่ามาตีแม่ผมอย่ามาตีแม่ผม
แกจะหลีกไปไหน
ผมไม่หลีก
นิสัยเด็กคนนี้ก็เหมือนหวินเจิงเลย ช่างเป็นเด็กดีจริงๆเลย เหมือนฉันเลยไอ้เด็กเวรนี่วันนี้ฉันจะฆ่าแกก่อน
คุณชายมาแล้ว
เป็นเขา